จรวี แกรู้เรื่องยายแอ้กับผู้ช่วยของคุณธงใช่ไหม
คุณพูดเรื่องอะไรคะ
ไม่ต้องมาทำเป็นหน้าใสซื่อเลยนะฉันรู้ว่าแกรู้เพราะแกนี่แหละเป็นคนทำให้เกิดเรื่องนี้
คุณช่วยพูดอะไรให้ดิฉันเข้าใจหน่อยได้ไหมคะ
นอกจากแกจะเอาคุณธงไปแล้วแกยังพยายามจะจับคู่ให้ยายแอ้กับไอ้ผู้ช่วยกระจอกกระจอกของคุณธงนั่นน่ะใช่ไหม
ดูเหมือนว่าพอมีเรื่องอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจคุณ ดิฉันต้องเป็นคนทำทุกอย่างเลยนะคะ
แล้วมันใช่ไหมล่ะอย่างนี้มันก็ดูออกอยู่แล้วว่าแกพยายามจะดึงยายแอ้ให้ลงไปต่ำกว่าที่แกเป็นอยู่
ใครกันแน่คะที่ต่ำ ระหว่างคนที่กำลังยืนฟัง หรือคนที่กำลังด่าอยู่
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ฉันพยายามจะเป็นอีกคนที่ไม่ใช่ตัวฉัน ฉันต้องแสดงว่าฉันเป็นใครคนที่ฉันฝัน ฉันทำทุกทางเพื่อได้ความรักจากคนที่ต้องการ คนคนนั้นที่ดูเหมือนคนในฝัน หลงในภาพที่ลวงสายตาหลงเดินทางผิดมาตั้งไกล รู้วิธีก็ไม่เหลือใคร ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ลงในภาพที่ลวงสายตาลงเดินทางผิดมาตั้งไกล